Say hi สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้ำหนึ่งMelbourneนะคะ วันนี้พาทุกคนมาลง park ล่างบ้านน้ำเอง คือล่างตึกเลยก็จะเป็น park สวน park สวยๆ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 แล้วเนาะสำหรับใครที่เรียนรู้กฎแรงดึงดูดระดับโลกนะคะ กฎฟิสิกส์หรือกฎจักรวาลนะคะ ก็คือ วันนี้ สักครู่นะคะ ท่านี่กลิ่นกัญชาเหรอ
ไม่รู้
ใครสูบกัญชากลาง <laughs> สาธารณะ ก็คือกัญชาที่นี่ก็ถูกกฎหมาย ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ ก็เลย ได้กลิ่นกัญชาออกมาได้ง่าย ๆ ก็คือวันนี้อยู่ park นะคะ พามาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ ก็ยังอยู่ใน state 4 นะ ในรัฐเมลเบิร์นนะคะ ก็คือออกมานอกสถานที่ได้ไม่เกิน 5 กิโล แต่ว่าเวลามานั่ง park อย่างเงี้ยก็คือ ได้ในครอบครัวเราอะไรเงี้ย คือก็ยังไม่ให้นั่งแบบห่างๆกัน 1.5 เมตร ก็ยังแบบไม่ให้นั่งใกล้ๆกันเนาะ ก็ วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 นะคะ สำหรับใครที่กำลังเรียนรู้กฎแรงดึงดูดนะคะ ก็ยินดีด้วย คุณมาถึงวันที่ 14 แล้วเนาะ เป็นวันที่ คือเกือบครึ่งแล้ว เพราะว่าอีกประมาณอาทิตย์กว่าก็หมด 21 วันแล้ว แล้วก็ อย่างเดือนแรกนี้เลย สิ่งที่น้ำได้จากกฎแรงดึงดูดคือน้ำได้ความสุข น้ำปลดปล่อยความทุกข์ของตัวเองไปได้อย่าง 100% ทำไมน้ำถึงปลดปล่อยตัวเองได้อย่าง 100% เพราะหนึ่งคือน้ำเชื่อมั่นในกฎแรงดึงดูด 100% คือตัวของน้ำอ่ะไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีข้อสงสัยในเขาเรียกว่าอะไรในกฎแรงดึงดูดเลยสักนิด น้ำเชื่อมันอย่างสุดจิตสุดใจ น้ำเชื่อที่ครูรุ้งพูดไอ้ครูสิตาพูด เพราะครูสิตาพูดว่าคือน้ำฟังในทุกๆวันที่น้ำฟังคลิปของครูอ่ะน้ำทำตามในทุกๆวันในทุกๆ day ในทุกๆช่วงอารมณ์ช่วงทุกช่วงขณะอย่างเงี้ย มันจะมีบ้าง เขาเรียกอะไรมันจะมีบ้างที่เราแบบ เราทำไม่ได้เรายังคือ มันต้องฝึกอะค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยวันนี้ถ้าเกิดคุณเกิดมาเนาะ คุณก็พูดภาษาไทยไม่ได้ถูกไหม มันต้อง ฝึกฝน ถ้าหากคุณฝึกฝน ฝึกคุมอารมณ์ คุมความรู้สึกให้ตัวเองมีความสุข ให้ตัวเองโฟลว์ให้ตัวเองไม่เครียด ให้ตัวเองไม่นินทาเรื่องคนอื่น ให้ตัวเองไม่รับฟังเรื่องลบๆที่คนอื่น หรือว่าให้ตัวเองไม่เข้าไปพัวพันกับเรื่องลบๆอะ คุณฝึกแล้วคุณก็โฟกัสที่เป้าหมายที่คุณอยากได้เท่านั้น ให้คุณมีความสุข alert แล้วก็อิ่มเอมอะ น้ำมั่นใจ 1000% เลยว่าคุณอะทำได้อย่าง 1000% เลย แล้วก็ เพราะตัวน้ำก็ทำได้มาแล้ว และที่สำคัญก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเกิดคุณฝึกในทุกๆอิริยาบถเนาะ เพราะว่าอย่างวันนี้ตัวน้ำอะ ตอนที่มาออสแรกๆอะ ไม่ใช่พูดภาษาอังกฤษได้เลยถูกไหม เราต้องเกิดการฝึกฝน ทุกวันนี้พูดภาษาอังกฤษก็ยังไม่ได้ <laughs> หยอกหยอกพูดได้ค่ะ คือพูดฟังเข้าใจแต่ว่าก็คือยังแบบยังไม่ได้แบบ เท่าเจ้าของภาษา 100% เนาะก็คือแต่ว่ามันก็คือเกิดการฝึกฝนถูกไหม ถ้าเราฝึกฝนมันอย่างที่วันนี้น้ำสอน 21 วันอะถ้าคุณฝึกฝนมันแล้วก็คุณวางเป้าหมายแบบมันไปถึงแน่นอนเลย 100% ก็โอ๊ยโอ๊ยน้องวันนี้พาทั้งแฟนแล้วก็พาทั้งลูกลูกในที่นี้คือน้องแมวนะคะ <laughs> มาสวนสาธารณะเนาะเพราะว่าอดอู้แต่อยู่ในห้อง แล้วน้องแมวก็ ทำหน้าตาได้แบบดูดิ <laughs> ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยคือ หากวันนี้คุณมาถึงวันที่14แล้ว สิ่งที่น้ำอยากจะพูดก็คือ คุณตั้งเป้าหมายแล้วคุณได้ลงมือทำตั้งแต่วันที่น้ำบอกตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่13แล้ววันนี้วันที่14น้ำอยากจะพูดเกี่ยวกับ3ข้อ ที่จะทำให้คุณแบบไปถึงจักรวาลได้อย่างไปถึงเป้าหมายได้อย่างแบบ เต็มที่แบบเป๊ะๆๆเลย ก็คือ1คือคุณต้องอย่าสงสัยในตัวเองเด็ดขาด อย่าสงสัยในตัวเองในที่นี้คืออย่าสงสัยว่าตัวเองอะทำไม่ได้ในเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ อย่างน้ำอะเวลาตัวเอง apply เอกสารในสิ่งที่มันยากๆของรัฐบาล น้ำไม่เคยเขาเรียกว่าอะไรน้ำ คือช่วงแรกๆก็เคยสงสัยว่าตัวเองคงทำไม่ได้ไม่ทำไม่ได้แล้วมันก็ทำไม่ได้จริงๆถูกไหมแต่พอตัวเองมาเรียนรู้กฎแรงดึงดูดมาฟังครูลุงมาฟังครูสิตามาฟังครูบัณฑิตแล้วอยู่อย่างนี้มาตลอด1 เดือนแล้วก็ แล้วลองทำดูอะแล้วน้ำก็ทำได้คือทำได้เลยอะคือทำได้แล้วไม่สงสัยตัวเองคือลองทำดูสักตั้งดูสิวะอะไรเงี้ยแล้วก็ทำได้เลยก็คือเมื่อวันนี้คุณลองตั้งเป้าหมายแล้วคุณลองเชื่อ กฎวิทยาศาสตร์นี้กฎแรงดึงดูดกฎฟิสิกส์นี้แล้วคุณลองทำมันอย่างสุดจิตสุดใจด้วยความเชื่อในตัวของคุณเอง ข้อนี้แหละค่ะมันจะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายได้คือข้อที่1คืออย่าสงสัยในตัวเองเด็ดขาดจงเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำได้เชื่อในศักยภาพของตัวเองนะคะถึงคุณจะเขาเรียกว่าจะผิดพลาดก็ ให้กลับมาทำใหม่คือแบบไม่มีใครที่จะทำได้ในช่วงแรกๆเพราะว่าทุกคนมันเขาเรียกว่าอะไรอะมีอดีตที่สะสมมาที่แบบยังฝังใจอะไรเงี้ยหากเราก็ต้องมีการฝึกฝน น้ำก็ฝึกฝนนะคะทุกวันนี้ถ้าเกิดตัวเองทำไม่ดีแฟนก็จะว่าเสมอ <laughs> อย่างมันก็มีหลุดบ้างก็คือแบบเวลาทำไม่ดีแฟนก็จะมาเตือนสติ อะไรเงี้ยก็คือก็ยังมีการทะเลาะกันบ้างแล้วก็ ต้องยังแบบคอยเตือนสติกันและกันเนาะ ว่าแบบเฮ้ยเราเริ่มแบบบ่นแล้วนะ <laughs> เมื่อเช้าก็เดินบ่นใช่ไหม <laughs> แล้วก็คือก็ตามนี้นะคะก็คือต้องฝึกฝนความรู้สึก control ให้มันมีความสุขตลอด24ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณฉุนคิดแบบเฮ้ย แบบเขาเรียกว่าอะไรอะมีคนแบบเหมือนกับฉุนคิดว่าเฮ้ยวันนี้ ฉันพยายามจะ control ความรู้สึกให้ตัวเองมีความสุขให้ตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าทำไมเพื่อนคนนี้หรือว่าคนนี้พยายามที่จะมาใส่ความรู้สึกใส่ความอารมณ์ลบใส่เราแล้วเราแบบ เราไม่โอเคด้วยอย่างเงี้ยแต่เราในขณะที่เรารู้สึกว่าเราไม่โอเคแล้วเรารู้ว่าเขาทำกระทำไม่ดีเสร็จแล้วแล้วเราตื่นรู้แล้วอะนั่นก็ถือว่าคุณอยู่ในวงโคจรของเขาเรียกว่าอะไรอะ ของกฎแรงดึงดูดแล้วนะคือคุณอะตื่นรู้แล้วแล้วคุณก็รู้แล้วว่ามันเป็นยังไงแล้วคุณก็แบบพอคุณรู้ปุ๊บคุณก็พยายามจะปรับอารมณ์แบบไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องลบๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอย่างน้อยคุณก็มีสติแล้วคุณมีสติแล้วคุณมาถึงจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือก็ยินดีด้วยคุณมีสติคุณเชื่อมั่นในตัวเองแล้วคุณก็พยายามฝึกฝนมันแล้วก็พยายามไปตามโฟลว์นะคะ ข้อที่2นะคะข้อแรกคือเชื่อมั่นในตัวเองนะคะอย่าไปเขาเรียกว่าอะไรอย่าไปเขาเรียก อย่าไปสงสัยใดๆในสิ่งที่ตัวเองเพราะว่าตัวเองต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อนเนาะ ข้อที่2คืออย่าสงสัยในเขาเรียกว่า สิ่งรอบข้างทุกๆอย่างเลยอย่าไปสงสัยมันอย่างแบบวันนี้ถ้าเกิด สมมุติในกรณีของตัวน้ำถ้าน้ำสงสัยว่าเฮ้ยเราจะได้ตรงนั้นเงินตรงนี้จริงเหรอเฮ้ย พอแบบมันมีเงินหลายๆอย่างที่เราขอได้จากรัฐบาลถูกไหมบางคนเราก็ได้ข่าวมาจากคนอื่นว่าเราได้ข่าวมา <laughs> บางคนเราได้ข่าวมาจากรัฐบาลว่า <laughs> ขอโทษนะคะพอดี แป๊บหนึ่งนะแฟนเล่นกับลูก พอดีเราขอแบบโอเคเอาใหม่ เราขอเงินได้หลายจุดจากรัฐบาลแต่ก็จะมีเด็กบางคนที่ขอได้และเด็กบางคนที่ขอไม่ได้มันก็มีแล้วแต่กรณีไปแต่บางคนที่ขอได้แล้วถูกยึดเงินไปก็มีแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงถูกไหมเอ่ยในกรณีของน้ำน้ำก็จะแบบไม่เชื่อนะคะน้ำจะไม่เคยเชื่อในสิ่งที่รอบข้างบอกน้ำน้ำจะขอหลักฐานเด็กคนนั้นมาเสมอซึ่งคนอื่นๆที่แบบได้ยินต่อๆกันมาก็ เขาก็บอกว่าถ้าเกิดมันไม่เชื่อก็ให้มันไปทำกันเองเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือตัวน้ำก็ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อแล้วก็อยากมั่นใจก็จะโทรไปถามรัฐบาลตรงๆเลยนะ โทรไปถามหน่วยงานตรงๆจะไม่เชื่อจากคำเล่าอ้างจากคนทั่วไปแล้วก็พอไม่เชื่อปุ๊บ ก็จะพยายามไปตรวจแล้วก็พยายามไปเอาเงินทุกๆอย่างอะไรเงี้ยคือพยายามจะเอาเงินทุกๆอย่างที่รัฐบาลให้มาให้ได้แล้วคือก็ได้มาก็เลยคิดว่า ถ้าเป็นคุณอะสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้อะแล้วก็ถูกคนรอบข้างแบบเฮ้ยอย่าไปทำเลยมันไม่ถึงหรอกหรือว่าคุณสงสัยในตัวของสิ่งรอบข้างที่คุณได้ยินมาอย่างเงี้ยแล้วคุณก็มันจะทำให้คุณไปไม่ถึงแน่นอน ถ้าในวันนี้คุณยังสงสัยแบบคือคุณเชื่อมั่นในตัวเองข้อหนึ่งแล้วอะแต่คุณยังสงสัยข้อที่2ที่ว่าสงสัยคนรอบตัวสงสัยคำพูดคำเล่าอ้างหรือสงสัยแม้กระทั่งคนที่เขาเคย เขาเรียกว่าอะไรอะคนที่เขาลองทำมาแล้วอะคนที่เขาลองทำมาแล้วแล้วเขาเรียกว่าอะไรอะประสบการณ์ของเขาอะ ประสบการณ์ของคนคนนั้นน่ะที่ลองทำมาแล้วอะล้มเหลวแล้วเขาก็มาพูดกับคุณว่าเขาลองทำมาแล้วแล้วเขาล้มเหลว คุณอย่าไปฟังแม้กระทั่งคนที่เขาล้มเหลวเพราะว่าหนึ่ง เขาเรียกว่าอะไรอะโลกของเขากับโลกของเราไม่เหมือนกัน อยากให้เขาเอาประสบการณ์ในโลกของเขามาตัดสินใจมาตัดสินในโลกของคุณ อันนี้คือคนครูบัณฑิตน้ำครูของน้ำอะครูบัณฑิตสอนน้ำเสมอว่าโลกของคนแต่ละคนอะไม่เหมือนกัน หรือไม่ก็ Shark Tank Thailand อะที่น้ำดูอะเวลาที่ นักลงทุนแต่ละคนเขามาพูดอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเหมือนกับพูดว่าอะไรอะเหมือนกับพูดประมาณว่าเขาไม่เอา สินค้านี้ดีกว่าเขาไม่ลงทุนดีกว่าเพราะว่ามันจะทำให้โลกของเอ้ยไม่ใช่โลกสิมันจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะทำให้ ไม่ได้เงินหรือว่าอ่ะผู้หญิงคนหนึ่งเขาเคยลงทุนเกี่ยวกับ การตลาดเกี่ยวกับพวก แอปพลิเคชันอะไรเงี้ยซื้อลงทุนแล้วก็ซื้ออะไรเงี้ยซึ่งมันไม่จบ ในทุนแรกในหลัก7หลักอะไรเงี้ยไม่จบใน1ล้านมันยังแบบมีเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือประสบการณ์ของเขาซึ่งเขาก็เลยไม่อยากที่จะลงทุนกับคนที่มาเสนอซึ่งเขาคิดว่า แต่เขาก็พูดว่าเขาไม่อยากเอาประสบการณ์ของเขามาตัดสินให้เด็กพวกนี้เด็กในกลุ่มเนี้ยไม่ทำตามไม่ทำตามสานฝันที่เด็กเขาอยากทำต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยพันล้านหลักร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยแต่คือในกรณีของคุณที่เป็นนักลงทุนอ่ะเขาเคยทำแล้วเขาประสบการณ์ของเขามันมาอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้ พูดให้ว่าพูดแบบเหมือนไม่ได้พูดให้เด็กๆที่มาขอเงินอะว่าประมาณว่าคุณก็ต้องไป ทำโลกของคุณเหมือนเขาก็แบบ เขาก็ยินดีที่เด็กเขาไปทำโลกของเขาแต่ว่าเขาไม่ได้ เอาคำพูดของเขาเพื่อไปให้เด็กแบบ นอยอะไรเงี้ยเขาก็พูดแก้ให้ตอนที่จะท้ายรายการลองไปดูนะคะ Shark Tank Thailand อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่ง YouTube ที่แบบให้ความรู้มากๆเลยสำหรับใครที่เป็นนักลงทุนเนาะหรือว่าใครที่แบบทำธุรกิจนะคะ โอเควนไปสกไกลเลยก็คือข้อแรกเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองจะทำเชื่อมั่นในสิ่งที่21วันนี้ถ้าเกิดคุณจะตัดสินใจที่จะเปลี่ยนดึงดูดเงินล้านแล้วคุณเชื่อมันอย่างสุดจิตสุดใจเชื่อมั่นว่าคุณจะได้ทั้งความรักเชื่อมั่นว่าคุณจะเอามาใช้เงินทองของคุณแล้วคุณทำได้คือเชื่อมั่นในตัวเองข้อ2คุณไม่สงสัยเลยไม่สงสัยในสิ่งที่น้ำพูดด้วยเพราะว่าหลักฐานตัวเป็นๆมีเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นครูบัณฑิตครูลุงครูสิตาลองไปดูเนาะของตัวน้ำด้วยในขณะที่น้ำเกิดภาวะวิกฤตโควิดน้ำก็อยู่ได้โดยที่แบบไม่ต้องกลับไทยหรือว่าน้ำก็มีเงินจ่ายค่าบ้านน้ำก็ใช้อันนี้เลยหลักการเดียวหลักการฟิสิกส์ของครูสิตาเนาะก็คือวันนี้ก็คือ เชื่อมั่นในสิ่งรอบข้างตัวของคุณนะเชื่อมั่นอย่างไม่มีข้อสงสัยเลยหากคุณมีข้อสงสัยมันจะทำให้วันนั้นของคุณอ่ะจะไปช้าจะโฟลว์คือ แบบจะถึงเป้าหมายแล้วแต่ก็ยังช้าอีกนิดนึงอีกนิดนึงยิ่งคุณแบบกังวลปล่อยความคลื่นกังวลออกมาจักรวาลก็จะแบบกำลังจะปล่อยมาให้คุณมันก็จะไม่ปล่อยให้คุณมันจะช้าลงอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้น้ำกับเพื่อนก็เคยทำแบบกังวลว่าจะได้เงินไหมนะจะได้เงินไหมนะเพราะว่า คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ มันเดือนชนเดือนอ่ะเพื่อนก็ไม่มีตังค์จ่ายค่าบ้านแล้วอะไรเงี้ยเราก็กังวลว่าเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะได้อะไรเงี้ยยิ่งเรากังวลอ่ะเราก็จะ cancel ความเขาเรียก cancel ไปเลยต้องเริ่ม ปล่อยขึ้นความสุขขึ้น alert ขึ้นแบบว่าเราได้เงินแล้วสร้าง inner เห็นภาพอะไรใหม่อีกรอบนึงอ่ะเนาะนี่คือข้อ2นะคะ ข้อสุดท้ายเลยคืออย่ากังวลสงสัยในกฎจักรวาลนี่แหละคือ ข้อที่แบบว่าจักรวาลมีจริงไหมกฎแรงดึงดูดกฎฟิสิกส์มีจริงไหมข้อนี้เลยที่น้ำข้อสุดท้ายคือถ้าเกิดคุณไม่สงสัยใน2ข้อแรกแต่คุณมาสงสัยข้อสุดท้ายก็คือ cancel ข้อเนี้ยจักรวาลในที่เนี้ยกฎแรงดึงดูดในที่เนี้ยมีจริงคุณลองไป search ในข่าวช่อง3นะคะข่าวที่เขาเอามาลงกฎใน YouTube อะมันจะเขียนว่าข่าวช่อง3กฎแห่งแรงดึงดูดนะคะกฎฟิสิกส์กฎจักรวาลก็จะมีบอกช่อง3ก็เอามาลงเป็นทดลองคลื่นความคิดอะไรเงี้ยให้กับผู้ชมในช่อง3ดูเยอะมากเลยแล้วก็ ถ้าเกิดวันนี้คุณยังสงสัยในจักรวาลคุณยังสงสัยในกฎฟิสิกส์ก็น้ำก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเพราะว่าน้ำอะเชื่ออย่างสุดจิตสุดใจแล้วน้ำคิดว่าลองสักตั้งก็ไม่เสียหายเพราะตอนนั้นตัวน้ำอะทุกข์มากจนไม่มีที่พึ่งแล้วอะพึ่งสูงสุดก็คือพึ่งธรรมะแต่ก็คือยังไม่หลุดพ้นอะถูกไหมแล้วตัวเราก็จะไม่ไหวกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วคือแบบปัญหาต่างๆรอบตัวก็มีมาอีกเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็คือก็เลยแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะก็คือไม่มีที่อันนี้แล้วอะไม่มีที่จะ ปลดทุกข์ของตัวเองแล้วอะจนในที่สุดตัวเองก็มาเจอกฎแรงดึงดูดกับครูสิตาครูบัณฑิตแล้วคิดว่า ลองทำสักตั้งลองเชื่ออย่างสุดจิตสุดใจเพราะว่าไหนๆมันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในชีวิตอะที่แบบเขาเรียกว่าอะไรที่สุดท้ายแล้วอะที่พึ่งที่สุดท้ายแล้วก็ลองทำดูแล้วก็พอทำมันก็โฟลว์นะคะก็คือ ได้ทุกอย่างที่ขอไม่ว่าจะเป็นทางด้านเงินทองที่แบบขอจากรัฐบาลหรือทางด้านความสัมพันธ์ก็เริ่มมาปรับเปลี่ยนกับแฟนเริ่มแบบจากเป็นคนที่แบบ คือเขาเรียกอะไรอะที่ทะเลาะกันรุนแรงก็เริ่มแบบ มีเหตุผลขึ้นแฟนเริ่มเป็นคนมีเหตุผลมากๆแล้วก็เราก็เริ่มแบบใช้ชีวิตด้วยความสุขมากขึ้นแล้วก็เริ่มมีลูกตัวเล็กเข้ามาคือลูกแมวเข้ามาอยู่ในชีวิตเรา <laughs> อีกข้อหนึ่งก็คือน้ำขอคือก่อนหน้านั้นน้ำไปทำลายความสัมพันธ์ครอบครัวไว้ก็เริ่มไปขอโทษญาติพี่น้องตัวเองที่แบบไปเป็นคนแบบ control คือก่อนหน้าที่ไม่รู้จักกฎแรงดึงดูดคือเป็นคนที่ฟาดเหวี่ยงมากเป็นคนที่ นิสัยไม่ดีคนหนึ่งเลยพูดยอมรับเลยข้อนี้ ก็คือพอวันนี้พอรับรู้ทุกอย่างแล้วแล้วเชื่อมันอย่างสุดจิตสุดใจไม่สงสัยในตัวเองไม่สงสัยในครูบัณฑิตหรือครูไม่ได้ไม่สงสัยในสิ่งที่คนที่เขาประสบความสำเร็จไม่สงสัยเลยแล้วก็เขาใช้กฎแรงดึงดูดตัวนี้ตัวเองก็เลยมาใช้ตามแล้วก็ไม่สงสัยในเขาเรียกว่าอะไรอะในกฎของแรงดึงดูดกฎจักรวาลอะไม่สงสัยเลยกฎของพระเจ้าทำมันอย่างเต็มที่แล้วก็ใช้ความรู้สึกมันอย่างเต็มที่ถ้าวันนี้ คุณเขาเรียกว่าอะไรคุณทำตามน้ำจนถึงวันที่14แล้วคุณได้ประสบความสำเร็จแล้วอะ แล้วคุณฝึกมันไปเรื่อยๆหากวันหนึ่งมันจะมีแหละมันจะมีบางวันที่คุณหลุดบ้างบางวันที่มีคนมาทำให้คุณเสียใจบ้างแต่คุณฝึกการที่คุณฝึกบ่อยๆแล้วมันจะทำให้คุณรีบออกจากจุดที่ลบๆได้อย่างรวดเร็วเลย น้ำ confirm ข้อนี้เพราะตัวน้ำก็ยังฝึกอยู่เนาะเพราะตัวเองก็ไม่ใช่คือตัวเองก็อายุ17 27ซึ่ง28เพราะอดีตที่ตัวเองสะสมมามันก็ยาวนานซึ่งตัวเองไม่มีทางที่จะลบเรื่องไม่ดีออกมามันยังบางอันมันยังอยู่ในฝังจิตใต้สำนึกของเราซึ่ง มันก็ต้องใช้เวลาเวลาเจอเรื่องไม่ดีตัวเราก็จะต้องเขาเรียกอะไรเราไม่มีทางอย่างพระสงฆ์อ่ะเขายัง ฝึกบำเพ็ญตนมาเกือบ30-50 ปีเนาะ บางคนก็ยังไม่บรรลุคือมันยังต้องมีการฝึกกับกิเลสของตัวเองอยู่หากวันนี้คุณตื่นรู้แล้วแล้วคุณมา เขาเรียกอะไรอ่ะคุณมาฝึกฝนตัวเองให้อยู่ในโฟลว์ที่น้ำสอนตั้งแต่วันที่1วันถึงวันเนี้ย รับรองค่ะคุณจะมีความสุข 100% โดยที่คุณไม่ต้องไปหวังหาอะไรจากที่ไหนอีกเลย แล้วก็เรื่องราวของน้ำนะคะวันนี้ก็ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นอนาคตอันนี้คุณเป็นคนกลุ่มแรกๆเลยนะที่ดูนะเพราะว่าน้ำคัดสรรจากเฉพาะเพื่อนใน Facebook แค่ประมาณ 1,000 คนนะสำหรับเพื่อนที่ไม่ใช่ไม่รวมถึงเขาเรียกว่าอะไรไม่รวมถึง Facebook เก่าๆของตัวเองอันนั้นตัดทิ้งไปหมดเลยเลือก คนที่เป็นกัลยาณมิตรวันนี้คุณโชคดีนะคะที่มาดูน้ำเพราะว่า อีกหน่อยก็จะมีน้ำตั้งโปรแกรมไว้ว่าอีกหน่อยจะมีคนเป็นล้านเลยล้านวิวที่ดูน้ำ <laughs> ก็คือวันนี้ก็คุณเป็นคนโชคดีเป็นคนกลุ่มแรกที่ตื่นรู้ไปพร้อมกับน้ำเนาะก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้เนาะเพราะว่าเวลามีใครเดินผ่านไปผ่านมาเขาคงคิดว่าน้ำเป็นบ้า <laughs> คุยกับกล้อง โอเคก็วันนี้วันที่14นะคะ น้ำสรุปให้ฟังนะ ข้อที่1คือจงเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ว่าตัวเองจะไปให้ถึงอย่าสงสัยมันเด็ดขาดข้อที่2คือเชื่อมั่นในสิ่งที่น้ำสอนเชื่อมั่นในสิ่งที่น้ำเอามาสอนเพราะน้ำก็ได้ประสบความสำเร็จจากสิ่งที่น้ำเรียนรู้มาหรือไม่ก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ครูบัณฑิตครูลุงสอนหรือครูสิตาสอนอย่างไม่สงสัยเลยห้ามสงสัยหรือข้อที่3คือเชื่อมั่นในกฎฟิสิกส์กฎแรงดึงดูดที่มันเป็นเรื่องตายตัวอยู่แล้ว แค่นี้ค่ะคุณจะไปถึงเป้าหมายของคุณได้อย่างแน่นอนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะจิตตั้งต้นการให้คนอื่นได้ให้ชีวิตคนอื่นได้ช่วยวันหนึ่งหากวันหนึ่งคนที่กำลังทุกข์อย่างน้ำหรือว่าหาทางออกไม่เจอมาเจอทางกฎฟิสิกส์กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเนี่ยเขาอาจจะตื่นรู้แล้วก็ ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเหมือนที่น้ำได้มาเจอแล้วก็ทำให้ชีวิตน้ำแล้วก็ชีวิตในครอบครัวของน้ำชีวิตเพื่อนน้ำดีขึ้นนะคะก็ขอฝากไว้ด้วยนะแล้วก็ ขอบคุณมากเลยค่ะที่ บ๊ายบาย <laughs>